สวัสดีครับ พวกเรา Oho Enterprise นะครับ วันนี้เราจะมาสอนการติดตั้งชุดพ่นหมอกแบบง่ายๆกันนะครับ โอเคครับผมเริ่มต้นเราจะมาประกอบข้อต่อปั๊มก่อนนะครับอ่านถ้าหากอ่านตามยี่ห้อนะครับ Oho Enterprise นะครับ น้ำจะเข้าด้านขวาครับผมและออกด้านซ้ายครับผมอ่ะอย่างแรกครับข้อต่อปั๊มจะเป็นแบบสวมเร็วครับผมจะเป็นตัวงอตัวนี้ จะแถมให้ในชุดนะครับ สวมเข้าไปเลยครับ ดันให้ลึกเลยครับ นี่ครับจะลึกเกือบชนขอบนะครับอ่าเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปจะเป็นระบบกรองนะครับ ตัวกรองจะเป็นตัวนี้ครับ ทางร้านเลือกใช้กรองตัวใหญ่นะครับ เพราะว่ากรองละเอียดถึงห้าไมครอนนะฮะข้อควรระวังนะครับ ตัวปั๊มนะครับ ตอนได้รับไปจะมีจุกดำปิดทั้งสองฝั่งอยู่นะครับ ให้ลูกค้าถอดออกก่อนนะครับ ใช้ครีมดึงหรืออะไรออกก่อนก็ได้ครับ เป็นยางซิลิโคนบางๆนะครับ เพื่อป้องกันน้ำไหลนะครับ ต่อไปนะครับ การต่อกรองนะครับ ถ้าหากลูกค้าดูดจากถังพักนะครับ เราจะต่อกรองด้านเดียวครับ ด้านปลายลูกศรนะครับ จะมีบอกข้างบนนะครับ ตัวนี้ครับ ขันเข้าไปเลยครับ เราจะมียางรองให้อยู่แล้วนะครับ ใช้ครีมหรือว่าอะไรก็ได้ครับ ที่มันสะดวกครับ ง่ายๆครับ ตัวนี้ไม่ต้องเทปพันเกลียวอ่ะขันให้แน่นนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วต่อกับตัวนี้นะครับ อย่างแรกก็คือต่อกับสายนะครับ ผมจะให้ดูวิธีการต่อกรองแบบดูดจากถังพักนะฮะนี้เสร็จแล้วลูกค้าก็นำตัวสายตัวนี้ต่อเข้ากับปั๊มน้ำได้เลยครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างครับ สายตัวนี้นะครับ ทางร้านจะแถมที่ตัดให้ด้วยนะครับ เพราะว่าสายค่อนข้างแข็งเนาะอ่า เสียบเข้าไปเลยครับ นี่ครับ ผมแนะนำนะครับ ตัวปั๊มควรให้อยู่ต่ำที่สุดนะครับ เท่าที่จะทำได้นะครับ ระยะดูดไม่ควรเกินจากปากถังหนึ่งเมตรนะครับ อันนี้คือดูดจากถังนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าหากใช้งานครั้งแรกนะครับ ตัวกรองจะลอยน้ำครับ ให้ลูกค้านะครับทำการเปิดปั๊มครับ แล้วนำตัวกรองจุ่มไปในน้ำครับ และถอดฝาครอบออกครับ แบบนี้ครับ ให้น้ำมันเข้าไปในกรองครับ เสร็จแล้วปิดฝาครับ น้ำก็จะอยู่ในนี้เต็มครับ คราวนี้น้ำก็จะไหลเข้าไปในกรอง เข้าไปหาปั๊มได้ตลอดเวลาแล้วครับ อันนี้คือวิธีการทำงานครั้งแรกของตัวกรองเวลาจุ่มน้ำครับ ต่อไปนะครับ ถ้าหากลูกค้าต้องการต่อจากระบบประปานะครับ ผม เราก็ต่อข้อต่ออีกด้านหนึ่งครับ ผม ด้านนี้ครับปุ๊บ ก็เหมือนเดิมนะครับ ขันเข้าไป ตัวนี้มียางรองให้อยู่แล้ว อ่า เสร็จแล้วเราก็ต่อสายเข้ามาครับผม ดันเข้าไปเลยครับ เวลาจะถอดนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือกด นี่ครับ กด กดตัวนี้ให้ลงครับ แล้วค่อยดึงออกครับ คราวนี้จะออก ถ้าเราดึงตรงๆจะไม่ออกครับ แต่เวลาสวมนี่สวมเข้าไปได้เลยครับผม อ่า พอเราได้ระยะประปาเสร็จแล้ว เราก็ใช้ที่ตัดตัดเหมือนเดิมครับ อ่ะเสร็จแล้ว ต่อกับข้อต่อประปานะครับผม โดยการดันเข้าไปเลยครับแล้วขยับนิดนึง ดันแล้วขยับนิดนึงครับแค่นี้ก็จะแน่นแล้วครับ โอ้ยขออภัยนะครับไม่ถนัด อ่าอย่างนี้ครับ เสร็จแล้วลูกค้าก็นำตัวนี้ครับไปต่อก๊อกได้เลยตัวนี้จะเป็นตัวล็อกก๊อกอีกทีหนึ่งครับเพื่อกันหลุดนะฮะ เวลาเราเปิดใช้งานนะครับเราก็เปิดประปาและเปิดปั๊มคราวนี้หัวพ่นก็จะพ่นออกไปแล้วครับอ่า ถ้าหากลูกค้า ไม่อยากที่จะปิดประปาครับเราจะเปิดประปาทิ้งไว้แต่เราจะปิดเปิดทำงานแค่ตัวปั๊มอย่างเดียวครับทางร้านมีจำหน่ายตัว solenoid นะครับตัว solenoid จะทำหน้าที่เปิดปิดปั๊มอัตโนมัตินะครับโดยการต่อพ่วงกับอะแดปเตอร์นะครับ ทางร้านมีขายนะครับตัวนี้ติดต่อมาได้ครับผม โอเคครับผมต่อไปจะเป็นการต่อหัวพ่นอ่ะผมขออนุญาตขยับก่อนนะฮะ อ่ะต่อหัวพ่นนะครับตัวนี้นะครับหัวพ่นและข้อต่อครับจะขึ้นอยู่กับจำนวนร้านค้าเอ้ยจำนวนลูกค้าว่าลูกค้าต้องการกี่หัวพ่นตามพื้นที่ที่ลูกค้ากำหนดนะครับว่าจะใส่กี่หัวพ่นนะครับทางร้านมีตั้งแต่สิบหัวพ่นจนไปถึง เจ็ดสิบแปดสิบ หัวพ่นเลยนะครับ ระยะพ่นหมอกที่ทางร้านแนะนำจะอยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการความหนาแน่นของหมอกแค่ไหนนะครับเราสามารถปรับตามความต้องการได้เลยครับอาจจะเว้นห้าเมตรแล้วพ่นห้าหัวเว้นอีกสามเมตรพ่นสิบหัวได้หมดเลยครับผมเมื่อเรากำหนดระยะไว้แล้วเราก็ตัดสายแล้วก็ต่อหัวพ่นได้เลยเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการต่อหัวพ่นก่อนครับผมจะต่อให้ดูประมาณสามหัวนะครับ สามสี่ หัว อ่ะ เริ่มต้นนะครับ ดันเข้าไปครับแค่นี้ก็จะดึงไม่ออกครับเวลาจะถอดก็ต้องกดก่อนครับแล้วค่อยดึงอ่า แค่นี้เลย นี่นะครับ สองตัว สามตัว และตัวสุดท้ายนะครับทางร้านจะมีแถมให้สองตัวคือเป็นข้อต่องอครับผมเราจะเสียบหัวพ่นด้านหนึ่งเสียบสายด้านหนึ่งตัวนี้จะอยู่ตัวสุดท้ายของชุดพ่นหมอกเลยครับผม พอเรากำหนดระยะเดี๋ยวผมจะตัดให้ดูประมาณผมเลือกที่ห้าสิบเซนนะฮะ เหมือนเดิมนะครับ สายตัวนี้ หัวพ่นแรกนะครับลูกค้าเลือกนะครับออกจากปั๊มขึ้นสูงกี่เมตรตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยว่าจะติดข้างบนสูงเท่าไหร่หรือไกลแค่ไหนนะครับเราก็ตัดหัวพ่นแรกอันนี้ผมยกตัวอย่างสมมติผมเลือกสี่เมตรเนี่ยผมก็ดึงไว้สี่เมตรแล้วก็ตัดครับ อ่ะพอได้แล้วผมก็เสียบเลยครับ ปึ๊บอ่าดันให้สุดเลยนะครับแล้วต่อหัวพ่นแรกครับ ปึ๊บอ่าต่อไปผมเลือกที่ระยะห่างห้าสิบเซนอ่ะเอาคร่าวๆนะฮะให้ดูเป็นตัวอย่าง ผมก็จะตัดไว้เลยประมาณสักสามหัวพ่น นี่นะครับตัดง่ายๆครับตัวนี้ ผมไม่แนะนำให้ใช้กรรไกรหรืออย่างอื่นตัดนะครับมันจะทำให้สายเสียรูปครับแนะนำให้ใช้ตัวนี้ตัดไปเลย ทางร้านมีแถมให้ทุกชุดครับ เสร็จแล้วต่อหัวพ่นที่สองครับ นี่ครับผมและหัวพ่นที่สาม ต่อไปเรื่อยๆครับ จนถึงหัวพ่นสุดท้ายนะครับเนาะ ปึ๊บดันเข้าไปลึกๆนะครับอาจจะแน่นๆหน่อยแต่แน่นอ่ะดีครับมันจะได้ไม่หลุดครับน้ำจะไม่ซึมครับ อ่านี่ครับเรียบร้อยแล้วครับเราก็จะได้สายที่เราต่อไว้ทีนี้นะครับเราก็จะนำตัวนี้นะครับเอาไปติดตั้งตามสถานที่จริงเลยครับผม ว่าเราจะติดตั้งห่างแค่ไหนสูงแค่ไหนนะครับผมแค่นี้ลูกค้าก็จะได้ตัวพ่นหมอกนะครับให้กับสัตว์เลี้ยงต้นไม้หรือใช้ฆ่าเชื้อพ่นโควิดก็ได้นะครับผมทางร้านมีเซ็นเซอร์จำหน่ายนะครับเป็นเซ็นเซอร์เดินผ่านแล้วปั๊มจะทำงานนะครับสำหรับหน้าบ้านหน้าร้านที่ติดมีคนเข้าออกตลอดเวลานะครับต้องการฆ่าเชื้อก็ติดต่อร้านได้เลยครับผมทางร้านยินดีให้คำแนะนำครับ